สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้พบกับอาจารย์ศิวพรเช่นเคยในรายวิชาการแกะสลักผักและผลไม้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเป็นการสอบย่อยครั้งที่ 2 แล้วนะคะ วันนี้อาจารย์มีคะแนนให้นักศึกษาทั้งหมด 20 คะแนนเนาะ แล้วก็ใช้เวลาสอบตั้งแต่ 9 โมงตรงนะคะ จนถึง 11 โมงตรง มีเวลาให้นักศึกษาสอบทั้งหมด 2 ชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนในการสอบนะคะ ก็จะเหมือนกับการสอบย่อยครั้งก่อนๆของเรานั่นแหละเนาะ ขั้นตอนที่1นะคะ ให้นักศึกษาไปลงชื่อเข้าเรียนนะคะ ในโน้ตเนาะที่อาจารย์ที่ปรึกษาของหนูเนี่ยได้ตั้งไว้ให้นะคะ เหมือนกับการเข้าเรียนทุกเช้านะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อนะคะ อย่าลืมไปลงชื่อด้วยนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ หลังจากที่นักศึกษาดูคลิปวิดีโอของอาจารย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์จะส่งข้อสอบเข้าไปในไลน์กลุ่มของนักศึกษาให้เนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ลงมือทำข้อสอบได้เลยนะคะ ซึ่งการทำข้อสอบของอาจารย์นะคะ หนูสามารถทำลงในกระดาษ A4 นะคะ หรือว่าทำลงในกระดาษสมุดก็ได้นะคะ ทำลงไปในสมุดวิชาแกะสลักเลยก็ได้นะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ เราจะต้องทำข้อสอบอย่างดีและมีคุณภาพ เขียนตัวหนังสือนะคะ ให้อ่านง่ายสามารถเข้าใจได้นะคะ และเขียนชื่อ ตัวเองนะคะ ลงไปในทุกหน้านะคะของข้อสอบด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะส่งข้อสอบพร้อมกันนะคะ ที่เวลา 16 นาฬิกาตรงนะคะ จนถึง 16 นาฬิกา 20 นาที ตอนที่เราส่งนะคะ อย่าลืมเนาะ ถ่ายรูปข้อสอบของเราเนี่ยค่ะ ให้ครบทุกหน้านะคะ และถ่ายให้ชัดเจนด้วยนะคะ เงื่อนไขเพิ่มเติมในวันนี้นะคะ อันดับแรกให้เราบริหารจัดการเวลาในการสอบเนาะให้อยู่ในระยะเวลาที่อาจารย์กำหนดไว้ให้นะคะเนาะ2 ชั่วโมง 9 โมงจนถึง 11 โมงนะคะ จัดการตัวเองเนาะ ส่วนข้อที่2นะคะ ถ้าอาจารย์พบว่านักศึกษาทุจริตในการสอบครั้งนี้ อาจารย์จะปรับคะแนนให้กลายเป็น0นะคะ จากที่มี 20 คะแนนใช่ไหม อาจารย์ก็จะให้0ไปเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อีกเรื่องหนึ่งเนาะ ก็คือเรานะคะจะต้องส่งข้อสอบนะคะ ในระยะเวลาที่อาจารย์กำหนดให้เท่านั้นเนาะ 4 โมงจนถึง 4 โมง 20 ไม่ส่งก่อนนะคะ หรือว่าส่งหลัง แต่ถ้าใครมีธุระสำคัญ มีความจำเป็น สามารถติดต่อกับอาจารย์ Siwaporn นะคะ เอาไว้ก่อนได้เนาะว่ากระซิบบอกนิดนึงเนาะ อาจารย์คะ พอดีหนูจะต้องไปทำงานเวลานี้ หนูมีธุระอะไรเงี้ยนะคะ บอกก่อนได้นะคะ สำหรับข้อสอบของอาจารย์สุพรในวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ตอนด้วยกันนะคะ ตอนที่ 1 จะเป็นลักษณะของการเขียนอธิบายเนาะหรือว่าการตอบคำถาม มีทั้งหมดอยู่ 5 ข้อคะแนนเต็ม 15 คะแนนนะคะ ข้อที่1นะคะให้นักศึกษาอธิบายลักษณะและการเลือกใช้มีดแกะสลักนะคะ ข้อที่ 2 ให้นักศึกษาอธิบายลักษณะและการเลือกใช้หินลับมีดนะคะ ข้อที่ 3 ให้นักศึกษาอธิบายลักษณะและการเลือกใช้เขียง ข้อที่4นะคะให้นักศึกษาอธิบายหลักในการดูแลรักษาอุปกรณ์ที่ใช้ในการแกะสลัก อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเรามีหลักการในการดูแลยังไงบ้างนะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะให้เราเขียนขั้นตอนในการตัดหั่นแตงกวานะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติไปละการตัดหั่นแตงกวาแล้วก็เอามาจัดตกแต่งลงจาน เรามีขั้นตอนยังไงให้นักศึกษาเขียนอธิบายมานะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะจนจบเลยนะคะ ส่วนตอนที่2นะคะ จะให้นักศึกษาแปลคำศัพท์ภาษาอังกฤษ อาจารย์มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้นักศึกษาทั้งหมด 10 คำนะคะ เราก็แปลเป็นภาษาไทยนะคะ มีคะแนนเต็มอยู่ที่ 5 คะแนนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์หวังว่าทุกคนจะตั้งใจทำข้อสอบ และขออวยพรให้ทุกคนโชคดีในการสอบครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ